อ่าก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระนะครับ ครั้งนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับ จัดชุดพระเบญจภาคีราคาประหยัดนะครับ ซึ่งก็เป็นของแท้นะครับอืมก็คือชุดเบญจภาคีนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับ พระสมเด็จเนี่ยนะครับวัดระฆังนะครับ จะให้ดีก็คือยุคต้นนะครับอย่างที่สองเนี่ยนะครับ ก็เป็นแต่ก่อนเลยนะครับ จะเป็นเม็ดขนุนเนี่ยนะครับ ปางลีลาเม็ดขนุนพระปางเนี่ยนะครับ แต่พอพระปางเนี่ยหายากเขาก็จะมาพระซุ้มกอเนี่ยแทนนะครับแล้วอย่างที่อ่าที่สี่นี่นะครับ ก็จะเป็นนางพญาเนี่ยนะครับ เขาโค้งนะครับกุวันนางพญานะครับแล้วอย่างที่ห้านี่นะครับ ก็จะเป็นผงสุพรรณหน้าแก่นะครับก็คือห้าอย่างนี้นะครับ ก็คือชุดเบญจภาคีที่คนโบราณเนี่ยนะครับเขาเล่นกันมานะครับผ่านมาตั้งหลายยุคสมัยแล้วเนี่ยนะครับ ทุกวันเนี่ยเขาก็ยังเล่นหากันอยู่นะครับแล้วก็จะมีช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ที่เขาจะเอากุบางอย่างเนี่ยมาทดแทนนะครับ อย่างเอาเขาเป็นเขาตรงบ้างเนี่ยนะครับเขาตรงก็เล่นได้นะครับ ก็อยู่ในกุเดียวกันนะครับ ใช้เขาตรงแทนนะครับ หรือเขาตรงยังแพงไปเนี่ยนะครับ ก็เอาเป็นพวกพิมพ์อื่นเนี่ยนะครับ พิมพ์พิเศษเนี่ยนะพิมพ์เล็ก หรือพวกเทวดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ราคายังจับต้องได้นะครับสำหรับนางพญานะอ่ะคือมีอีกเยอะนะครับ มากมายหลายพิมพ์นะครับไปเล่นพิมพ์อื่นก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองเสิร์ชข้อมูลให้ดูนะก็คือนางพญาเขาโค้งเนี่ยประมาณสิบล้านได้นะ อะไรอย่างเงี้ยที่เขาเล่นเล่นกันเนี่ยเรามาดูเขาตรงนะครับอืม เขาตรงนี่ก็ยังราคาสิบล้านอยู่พอๆกันนะครับ อ่าอย่ามาดู พวกเทวดากัน พิมพ์เทวดานี่ประมาณล้านแปดนะครับ อ่าก็ยังมีหลุดๆมาบ้าง พวกอย่างนี้นะฮะ เนี่ย ก็ดูให้ลายเส้นแบบนี้นะครับ ลายเส้นแบบอย่างเงี้ยนะฮะ ถือว่าเป็นกุนางพญานะครับ ใช้ได้หมด อันนี้ขายสามแสนพิมพ์เทวดา สามหมื่นห้าก็มีเนี่ยเทวดานะฮะ เห็นไหมก็มีหลายราคานะครับ อยู่ที่ว่าเนี่ยเขาคิดว่าหน้าร้านเขาเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มลูกค้าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพระแท้นี่ประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ นางพญาเนี่ย ก็ จากที่สืบค้นนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นพระมารดาของ พระ อ่า พระพระนเรศวรนะครับ มีอกแฟบก็มีอกแฟบนี่ห้าพันหกพันเองเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คืออย่างน้อยอ่ะก็เป็นนางพญากุว่านางพญานะครับ อ่า เห็นไหมมันก็จะมีราคาแบบนี้ไม่ใช่ว่า ตอนนี้พอเขาเริ่มเล่นหาชุดเบญจภาคีกันนะครับ ตอนนี้ราคาเท่านี้นะครับ ต่อไปราคามันจะอัพขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าเขาเล่นหากันไงนะฮะ แล้วต่อไปก็จะเป็นพระรอดเนี่ยนะครับ พระรอดเนี่ยเล่นไม่ยากเลยครับ หาตัวแทนไม่ยาก อย่างที่ผมบอกก็จะเป็นจะเป็นที่เขาเนี่ยที่วัดเนี่ยนะครับ เอามาเอามาปั๊มตาใหม่เนี่ยนะครับ หรือจะเป็นสกุลลำพูนเนี่ยนะครับ พระลำพูนเดี๋ยวผมหยิบให้ดู จะเป็นสกุลลำพูนอื่นนี่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เป็นพระคงก็ได้ครับ พระคงเนี่ยเขาก็ สมัยหนึ่งเขาเอามาแทนพระพระรอดนะครับ คงนี้ก็ได้นะครับ พระลือก็ได้นะครับ อืม พระเปิ่มนี้ก็ได้นะครับ แนะนำสามตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นพระนางจามเทวีนะฮะ อ่า พระรอดก็จบไปนะครับ อ่าอย่ามาดูราคาของ พระคงดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่ พระคงนี้ก็ อันนี้แบบ แสนห้านะฮะ ที่เขาตั้งนะครับ อันนี้หมื่นเก้ามีใบรับรองนะฮะ แสนสอง อันนี้สองหมื่นนะครับอ่าประมาณนี้สภาพประมาณนี้ก็ โอเคนะครับ พอได้อยู่ พระรอดนี่ก็จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับก็สังเกตที่ฐานเส้นฐานนะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยเส้นฐานจะ แบบนี้นะครับจะสูงขึ้นมาแบบนี้ ก็จะมีอีกนะครับแยกย่อยไปอีก แต่เล่นกุวัดมหาวันนะครับ อ่ะอย่ามาดูพระลือนะ พระลือนี่สมัยก่อนนิยมกันมากเลยนะครับ พระลือนี่ก็สี่สี่แสนห้า อันนี้มีแบบหลุดๆมาแบบว่าเหมือนเปิดสามสิบห้าบาทประมูลมั้งฮะ เอาสามหมื่นห้า อันนี้สำหรับคนที่พุทธคุณล้วนๆเลยนะฮะอืม แต่ของแท้นะครับมันก็มันก็หาขายได้แหละนะครับ หาคนที่ชอบได้แหละแต่ของปลอมไม่รู้จะไปขายใครนะครับนอกจากคนเขาที่เขาไม่รู้แต่เขาชอบนะ อ่าเดี๋ยวมาดูพระเปิ่มนะครับ ไม่งั้นก็พระเลี่ยงก็ได้อะ อ่าพระเปิ่มมีสี่หมื่นอะไรก็มีนะฮะพระเปิ่ม มีสองแสน สามหมื่นอะไรอย่างนี้นะฮะราคาหลักหมื่นอย่างเงี้ย พอได้อยู่นะครับ แต่สวยๆเนี่ยนะครับถ้าเจอ มันมันสามารถเอาไปขายได้เป็นล้านนะครับอืม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ผงสุพรรณผงสุพรรณก็มีเยอะนะฮะอืม หน้าแก่เนี่ยถ้ามันแพงนะครับถ้าแพง เล่นหน้าหนุ่มหน้ากลางเอาก็ได้นะครับ อันนี้อันนี้หน้าหนุ่มนะครับ พระผงสุพรรณ อ่า ก็เนี่ยนะครับก็มี เล่น อ่า ตั้งแต่หลักล้านเนี่ยนะครับอืม หน้ากลางเนี่ยแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ อะไรเนี่ยสามสามพันสามพันเจ็ด อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะลองลองไปเช็คดู อันนี้หน้าแก่สิบห้าล้านนะเนี่ย สุพรรณหน้ากลาง หน้ากลางประมาณแสนนะครับหลักแสนอะไรเงี้ย ก็มีอยู่ประมาณมีแค่สามพิมพ์นี่แหละนะครับที่เขาวงการยอมรับ หน้าหนุ่ม หน้ากลางแล้วก็หน้าแก่เนี่ยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าส่วน ส่วนอ่าซุ้มกอเนี่ยนะครับ แนะนำถ้าเกิดว่ามี มีมีกระหนกเนี่ยแพงไปนะครับ ก็ มาเล่นแบบไม่มีกระหนกดูนะครับ ไม่มีกระหนกดูเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณสามล้านสี่ล้านได้อยู่นะครับไม่มีกระหนก แต่จะมีอยู่กุหนึ่งนะครับ อ่าส่วนมีกระหนกของกุฤาษีเนี่ยแต่ของผมมาพระบรมเนี่ยแพงนะครับ กุฤาษีก็มาล้านประมาณล้านต้นๆอะไรอย่างเงี้ยล้านสองล้าน ส่วน อีกกุหนึ่งที่จะแนะนำกุวัดพิกุลนะครับ ประมาณหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับแบบกุวัดพิกุลก็น่าเล่นนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเนี่ย แต่ แต่จริงๆขายได้ได้เป็นแสนนะครับกุวัดพิกุลเนี่ย อ่าแต่เขาไม่ค่อยเล่นกันไงเพราะมันไม่มีกระหนกหรือจะให้แนะนำก็เป็นหลังมีตาที่ผมเคยให้ดูที่พระเขาโดนแทงตายนะครับ อันนั้นไม่รู้กุไหนเขาไปทุบมากุใหม่นะครับ แต่นั่นก็คือมาจากกุจริงๆอะนะฮะแล้วนอกนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะครับ เหมือนเราไปสนับสนุนให้เขาเดี๋ยวไปทุบกุอีกครับอะไรอย่างเงี้ย กุวัดพิกุลเนี่ยผมจะให้ดูราคานะครับ นี่นะครับ ให้ดู อันอันนี้เขาอ่าเขาขายแพงอ่ะแต่เขาประมาณมันก็ยังได้อยู่นะ อ่าแต่ก่อนหน้านี้ผมดูรู้สึกว่าเรทราคาจะ เนี่ยสามพันห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังมีขายอยู่ หลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยนะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับวัดพิกุลเพราะมันไม่มีกระหนกไง บางคนเขาเล่นแต่หาแต่กระหนกไงเขาเลยไม่สนใจอย่างอื่นไม่ไม่งั้นมันจำยากนะครับ ดูแต่กระหนกกระหนกอย่างเดียวเลย อย่างวัดพิกุลมันก็ยังมีหลุดๆนะครับองค์องค์เป็นแสนเนี่ยหลักหมื่นหลักพันอะไรเขาก็ยังขายอยู่นะ ก็ยังหา ซื้อขายกันได้นะครับเอามากุวัดพิกุลแทนก็ได้นะสำหรับสมกอนะครับ มีกุอีกหลายกุนะครับในกุร้านทุ่งเศรษฐีลองศึกษากันดูนะครับเรทราคาก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ จากสามกุที่ผมบอกเนี่ยนะครับมีกุ พระบรม กุวัดพิกุลกุฤาษีนะครับกุฤาษีค่อนข้างหายากหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับหาหาแบบว่า ไม่ยากนะผมว่านะหาไม่ยากเลยก็คือพวก บางขุนพรหมกุเก่านะครับ หรือจะเป็น สายว่างก็ได้นะครับสายว่างเนี่ย เอามาเลยนะครับเรารู้เนี่ยว่าแท้เนี่ยนะครับพระทางสมเด็จโตเนี่ย ก็ยังดีกว่านะฮะเนี่ย ดีกว่าเรา ไปเล่นรุ่นหลังเนี่ยนะครับ รุ่นไม่ทันใช่ไหมไม่งั้นเราก็ไปเอา ถ้าไม่อยากเล่นลูกศิษย์ก็ไปเอาพวกวัดปราสาทเนี่ยนะครับที่เอาสมเด็จเอาบางขุนพรหมมาตามหรือ พวก รุ่นรุ่นแบบวัดระฆังรุ่นย้อนยุคเนี่ยนะครับ พวกเนี้ยนะฮะ มวลสารพักสมเด็จเก่าเนี่ยนะครับ เอามาทำใหม่อาจจะเป็นพระชำรุดอะไรอย่างเงี้ยนะแตกหักเพราะเขามีการรับซื้ออยู่เนี่ยนะฮะพวกพระ แตกหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาตำใหม่มาทำเป็นพระใหม่นะครับ ก็ก็พอเล่นได้นะฮะ อันนี้ก็วัดระฆังรุ่นรุ่นย้อนยุคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็พระกุพระอะไรนะครับที่เรารู้เนี่ยว่าทันสมเด็จโตมาใช้แทนได้นะครับก็ดีกว่าใช่ไหม อืม เยอะแยะนะครับ เนี่ยจริงๆมีแค่นี้ก็พอนะเขาบอกว่าถ้ามีเนี่ยก็ไม่ต้องมีสมเด็จนะครับ สมเด็จอันนี้ก็สมเด็จแหละสมเด็จแก้ว สารพัดนึกแก้วนพรัตน์เนี่ยนะครับ ก็นี่คือพระสมเด็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับจัดชุดเบญจภาคีสายประหยัดนะครับ ก็คิดว่าคงจะได้อยู่นะครับ จัดอยู่ก็น่าจะได้อยู่ไม่เกินแสนนะคิดว่านะครับ ก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ เพราะว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนมีตังค์นะครับเขาคนที่เขาชื่นชอบพระเครื่องเนี่ยเขาก็จะมาหาพระเครื่องเนี่ยนะครับ นอกจากสิ่งอย่างอื่นที่เขาอยากได้แล้วเนี่ยนะครับ อืม เพราะว่าพระเครื่องเนี่ยก็คือสังคมอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนเขาเล่นกันอะไรเงี้ยกันอย่างเงี้ย เจอหน้ากันก็มาคุยเรื่องพระเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยครับพระมาส่องกันนะครับ ก็เป็นสังคมอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นสิ่งอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ นอกจากสร้อยแหวนนาฬิกานะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ แต่สมัยนี้มันมีสิ่งให้ซื้อเยอะแยะไงมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่